วันนี้พาเข้าครัวเจ๊สมปองอีกแล้วค่ะวันนี้จะมาผัดฉ่า ซีฟู้ดนะคะ นี่ค่ะซีฟู้ดเตรียมไว้พร้อมแล้วค่ะ อันนี้เครื่องผัดฉ่าค่ะจะมีหัวกระชาย พริกแดงกระเทียมแล้วก็ใบมะกรูดแต่เจ๊สมปองจะเพิ่มเติมด้วย ใบโหระพาฝรั่งค่ะหรือใบกะเพราแทนใบกะเพราค่ะ อันนี้เตรียมหั่นไว้เรียบร้อยคือกระชาย แล้วก็เพิ่มเติมด้วยพริก พริกใหญ่แล้วก็มีผักสลัดมะเขือแครอทแม่มะเขือพวงเจ๊สมปองชอบผักเนาะก็จะเพิ่มเติมผักลงไปแล้วนี้ในครกเราก็มีพริกเม็ดเล็กกับพริกแดงกระเทียมไว้แล้วเดี๋ยวเราจะจัดการ ทำเลยนะคะทุกคนมารับประทานอาหารจานเด็ดกันค่ะผัดฉ่าสูตรเจ๊สมปองเองนะคะ ผัดฉ่าซีฟู้ดค่ะ ซีฟู้ดสูตรเจ๊สมปองนะคะ มาเลยนะคะ เตรียมผัดฉ่าสูตรเจ๊สมปองนะคะ เจ๊สมปองจะใช้พริกเม็ดเล็ก พริกขี้หนูเล็กค่ะ แล้วก็พริกแดงเม็ดหนึ่งพอ เพราะเราจะมีพริกหยวกใส่ ความเผ็ดจะน้อยลง อยู่เมืองนอกก็ทำกินไปเนาะตามภาษาที่เราอยากกินค่ะ อันนี้ ของคุณสามีก็เดือดแล้วเราก็ต้มเส้น ทำครัวอาหารจานด่วนนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นจะเป็นเส้นอันนี้ค่ะ สปาเกตตี้เอ้ยไม่ใช่สปาเกตตี้เส้นก๋วยเตี๋ยวนุ้ยของฝรั่งเขา อย่างเงี้ยทุกคนจะเห็นกันบ่อยค่ะเมืองไทยก็มีค่ะ อันนี้คือของคุณสามี นี่ของเจ๊สมปองก็เตรียมตักขึ้น นี่ก็เร่งไฟ เติมน้ำมัน ใช้กระทะใบนี้เขาจะอุ่งหน่อย กระทะอเนกประสงค์ค่ะ โอเค มาชมนะคะผัดฉ่าสูตรเจ๊สมปองเองเลยค่ะ แล้วก็ พอผัดได้ที่ไม่ต้องให้ให้เกรียมเยอะเราก็ใส่ซีฟู้ดลงไปเลยนี่จ้ะ ใส่ซีฟู้ดเสร็จก็ ลงผักได้เลยค่ะ นี่สูตรเจ๊สมปองเองนะคะเพราะเจ๊สมปองเป็นคนที่ชอบกินผักเนาะ ยังไงก็ผัดก็คือต้องมีผักมันถึงจะ แซ่บๆเอาละ ทีนี้ก็ตามด้วย น้ำล้างครกนะคะ น้ำล้างครก นี่ ใครไม่ชอบใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะไม่ว่ากัน แต่เจ๊สมปองจะใส่ นี่ไง ฉุน ตอนนี้ก็ปรุงเครื่องค่ะ นี่ไงความฉุน น้ำตาล แล้วแต่ตามชอบนะคะชอบเยอะใส่เยอะชอบไม่เยอะไม่ต้องเยอะ น้ำตาลนิดนึง แค่นี้ก็สุกแล้วค่ะ นี่จ้ะ แล้วก็กระชายลงเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริก แล้วสิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือ น้ำมันหอย ซอสน้ำมันซอส อันนี้เป็นน้ำมันหอยแบบขวดนะคะ แล้วก็แม็กกี้ ใส่ไปเลย ให้สีสวย แค่นี้ก็เรียบร้อย นะคะ เราก็ ปิดไฟ แล้วก็เอาผักลง นี่ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดฉ่าสูตรเจ๊สมปองนะคะ ทีนี้ก็ตักขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาน่ารับประทานไหมคะทุกคน นี่คือผัดฉ่าซีฟู้ดสูตรเจ๊สมปอง นี่จ้ะ น่ารับประทานไหมคะทุกคน ซีฟู้ดสูตรเจ๊สมปองนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มารับประทานด้วยกันนะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ มื้อนี้นี่ค่ะ ผัดฉ่าของเจ๊สมปองผักล้อมวงข้าวค่ะ อันนี้คือของคุณสามี ก็จะเป็น <coughs> อ่า เรียกอะไรเรียกก็ไม่ถูกอีกเนาะ โอเคค่ะ นี่แหละของคุณสามี อันนี้ค่ะของกับแก้ม แก้เผ็ด แก้เอือม โอเคนะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ มารับประทานด้วยกันนะคะทุกคน อาหารในวันหยุดวันนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทุกอย่าง สับปะรดก็เรียบร้อย ของสามีก็เรียบร้อยค่ะ ทุกอย่างเรียบร้อยหมดเลยค่ะ แซ่บแซ่บอีหลีค่ะ เรียบร้อยเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ